สวัสดีครับผมป๋อมครับ วันนี้จะมานะครับ ให้เพื่อนๆดูแนวทางการต่อวัดโวลต์นะครับ สำหรับเจ้า Mitsubishi Strada นะครับรุ่นที่มี Land meter ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัว 4 Win เนาะ ของเก่าเนี่ยมันเป็นวัดโวลต์อย่างเดียวนะครับ ผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เนี่ยมีนาฬิกา วัดโวลต์แล้วก็วัดอุณหภูมิ ผมต่อสายมาแล้วเนี่ยวัดอุณหภูมิผมจะแหย่ลงไปในช่องแอร์นะครับอย่างนี้ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าอุณหภูมิที่เราเปิด อย่างเงี้ยเปิดเบอร์2ความเย็นบ่าย2อุณหภูมิได้เท่าไหร่เผื่ออนาคต ตู้รั่วหรือว่า มันมีปัญหายังไงเนี่ย เราจะรู้ว่าอ๋อปกติเราเคยเปิดอยู่ขนาดนี้ อุณหภูมิได้10องศาอยู่ๆวันหนึ่งได้15องศาแสดงว่า แอร์เรามีปัญหาแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะผมคิดว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่ามันต่อง่ายนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะ Land meter ดูว่าผมต่อตรงไหนอะไรยังไงกันครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็มีไขควงตัวสั้นๆนะครับ เพราะมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้2ตัวนะครับวิธีการแกะ Land meter นะ เห็นไหมครับ จะมีล็อกอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ แกะไม่ยากครับ เห็นน็อตไหมตรงนี้ จะมีน็อตนะครับ1ตัว2ตัวนะครับ เราต้องใช้นะครับ เห็นไหมครับ ไขควงตัวสั้นนะครับถ้าไขควงตัวยาวเนี่ย จะติดกระจกนะครับ หลังจากที่เราถอดน็อตสองตัวแล้วก็ยก Land meter ขึ้นมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีปลั๊กหลังของ Land meter นะ ดึงออกงี้เลยเอาหล่น เดี๋ยวค่อยเก็บเห็นไหมครับ คราวนี้ Land meter ก็จะหลุดออกมาแล้ว นี่เอาออก แล้วเดี๋ยวผมจริงๆครับ ผมต่อสายนะครับ จากสายวัดโวลต์เลยนะครับ เดี๋ยวจะตรงนี้ออกแล้วก็ตรงนู้นใส่เข้าไป ตัวนี้นะครับจะมีสายไฟ3เส้นนะครับ ก็คือเป็นไฟแช่1อันแล้วก็1เส้นแล้วไฟ AC 1เส้นนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันมีแค่2เส้นเพราะฉะนั้นผมก็จะต่อ แบบนี้ไปเลยนะครับเพราะว่า ผมไม่ต้องการที่จะใช้นาฬิกานะครับ แค่อยากรู้โวลต์กับอุณหภูมิ แค่นั้นแหละครับ ของเก่าออกมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปอกสายไฟแล้วก็ พ่วงเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ฝากสายไฟเรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นขั้วบวกฝากไว้2เส้นอย่างที่บอกเนาะ ตรงนี้เป็นขั้วลบนะครับเส้นเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปเจาะรูนิดนึงตรงท่อแอร์นะครับเพื่อที่จะเอาเซ็นเซอร์ตรงนี้ใส่ไปในช่องแอร์เพื่อที่จะรู้ว่าอุณหภูมิที่เราเปิดตอนนี้อยู่เท่าไหร่ครับผม ตอนนี้ผมก็นี่นะครับได้เจาะรูแล้วนะครับเดี๋ยวจะฝังเซ็นเซอร์ไว้ในนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นท่อแอร์นะครับ เราก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กคืนที่เดิม หลังแก๊ก แล้วก็ ใส่เซ็นเซอร์เข้าไปนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ฝังเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลั๊กเสียบแล้วแล้วก็คราวนี้เรามาจัดระเบียบสังคมกันนะครับ ระเบียบสังคมการว่าควรอยู่ตรงไหนแบบไหนนะครับ อาจจะมีสายไฟ ขึ้นมาสักหน่อยนะ ประมาณนี้ แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ เดี๋ยวขันรวมๆไว้ก่อนทั้งสองข้างนะครับ แล้วเราติดตั้งตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเผื่อต้องมียัดสายไฟอะไรอีกนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บสายไฟได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตครอบตัวนี้กลับไปแล้วก็ลองให้เพื่อนๆดูนะ เรียบร้อยเก็บสายไฟเรียบร้อยแล้วครอบข้างหลังเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ เปิด step แรกจะเป็นนาฬิกานะครับ step 2จะเป็นวัดโวลต์ว่าตอนนี้ไฟมีอยู่เท่าไหร่นะครับไฟจ่ายมาเท่าไหร่10ตอนนี้ได้ 11.2 V นะครับ ตัว V อาจจะเป็นเหมือนตัว U หน่อยเนาะแต่เราเข้าใจได้แหละ34 องศาเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเอาเก็บเข้าในโรงรถนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันว่า พอแอร์ทำงานอุณหภูมิตรงนี้จะลดลงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูนะครับผมจะสตาร์ทเครื่องเนาะบิดกุญแจก่อน step แรกจะเป็นนาฬิกานะครับ เราก็มาเปลี่ยนให้เป็น โวลต์12 โวลต์นะ เห็นไหมครับ ของ Land meter ค่อยๆขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเปิดแอร์นะครับเดี๋ยว ตอนนี้เป็น33องศาเนาะ ผมขออนุญาตเปิดแอร์ พอผมเปิดแอร์เห็นไหมครับ อุณหภูมิจะค่อยๆลง เห็นไหมครับ คราวนี้เราก็รู้แล้วว่า เราเปิดแอร์อยู่ประมาณนี้ นะครับความเย็นขนาดนี้พัดลมขนาดนี้ อุณหภูมิเคยทำได้เท่าไหร่ นะครับ คราวนี้ถ้าแอร์เรามีปัญหารั่วซึมเราเปิดเท่าเดิมแต่อุณหภูมิมันสูงขึ้นก็แสดงว่าระบบแอร์ของเรามีปัญหานะครับ นาฬิกาครับ โวลต์ครับ เห็นไหมครับ อุณหภูมิครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครคิดว่า เอ้ยมันน่าสนใจก็ลองไปซื้อใน Lazada Shopee แล้วก็มาลองติดตั้งตามแนวทางของผมดูนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้มี3 step นะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปอะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนได้รับชมกันอีกทั้งมีประโยชน์และมีประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ